สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับเกี่ยวกับมุมมองบริการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ เราบอกว่าเกิดเป็นมนุษย์นี่ยากลำบากนะก็ไม่ผิดนะครับถ้าเทียบกับความสุขสบายของเทพเทวดาในสวรรค์นะครับแต่ก็ต้องบอกว่าการเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยชีวิตนี้มันแสนสั้นนะมันแค่ร้อยปีเองเมื่อเทียบกับอายุไขของเทพเทวดาในสวรรค์ซึ่งอยู่กันเป็นหมื่นปีแสนปีล้านปีนะครับก็ต้องบอกว่าอายุไขมนุษย์นี่สั้นนักนะครับเราจึงควรอย่าหวงแหนนะวันเวลาในโลกมนุษย์นะในยุคนี้นะในการสร้างความดีสั่งสมบุญกุศลนะเราก็นับเวลาสู่สวรรค์นิพพานก็เรียกว่าเกิดมาแล้วเป็นมนุษย์นะแล้วก็พบพุทธศาสนาเนี่ยเป็นโอกาสทองก็ได้นะในยุคสมัยนี้ถึงแม้หลายท่านจะมองว่าโอ้โหปัญหาวิกฤตเต็มไปหมดเลย นะเห็นปัญหาทางเศรษฐกิจปากท้องข้าวยากหมากแพงนะศีลธรรมเสื่อมนะผู้คนชั่วร้ายเยอะแยะไปหมดเลยจนไม่แน่ใจว่านี่มันกลียุคหรือเปล่านะยุคของคนชั่วมากกว่าคนดีนะตามนิยามบอกคนชั่วสามส่วนคนดีหนึ่งส่วนเนี่ย เราถึงกลียุคแล้วหรือเปล่านะทำไมมันถึงชั่วร้ายเช่นนั้นแต่ผมต้องบอกว่าจริงๆแล้วเราโชคดีนะเพราะว่ากลียุคจริงๆโดยเฉพาะในช่วงปลายพุทธศาสนาเนี่ยเมื่อครบ ห้าพัน ปีเนี่ย ยุคนั้นเรียกว่ากลียุคของแท้เลยแล้วก็เรียกว่าเป็นมิคสัญญียุคด้วยเพราะว่าผู้คนก็จะมีความจำได้หมายรู้มองเห็นมนุษย์ด้วยกันเหมือนสัตว์ป่าสัตว์ดุร้ายอ่ะก็จะเข่นฆ่าทำร้ายทำลายกัน มันยุคนี้ต้องบอกเป็นยุคที่ยังโชคดีอยู่ถึงแม้เราจะเห็นปัญหาต่างๆนานานะไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจปากท้องปัญหาสังคมปัญหาทางด้านสิ่งแวดล้อมต่างๆแต่ผมเชื่อว่ายุคนี้ยังเป็นยุคที่โชคดีอยู่ยังเป็นช่วงกึ่งกลางพุทธกาล เพราะฉะนั้นเราจึงควรหมั่นทำบุญกุศลนะไม่ว่าจะเป็นการให้ทานนะครับการทำบุญใส่บาตรนะการแบ่งปันนะในการสร้างนะศาสนาวัตถุศาสนสถานนะสิ่งที่จำเป็นนะที่เอื้อต่อการปฏิบัติศาสนกิจนะของภิกษุ นะรวมถึงการแบ่งปันนะครับช่วยเหลือนะผู้คนในสังคมนะการให้ทานต่างๆอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นทำสังฆทานนะสร้างเสนาสนะนะครับสร้างวัดวาอารามนะโบสถ์วิหารต่างๆทำนุบำรุงนะครับปฏิสังขรณ์นะครับศาสนา สถานต่างๆก็เป็นสิ่งสมควรนะซึ่งผมมองว่า เป็นสิ่งที่เป็นโชคดีของเราทั้งหลายที่เกิดเป็นมนุษย์ในยุคนี้นะที่ยังมีพุทธศาสนาอยู่ยังมีพระอริยสงฆ์อยู่นะครับยังมีคำสอนพระเจ้าปรากฏอยู่นะเพราะฉะนั้นเราจึงต้องสั่งสมทั้งทานศีลสมาธิปัญญาด้วยนะก็มีเวลาก็ไปประพฤติปฏิบัติธรรม นะสั่งสมบารมีธรรมนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรักษาศีลนะเป็นศีลบารมีการเจริญสมาธินะครับเป็นบาทฐานไปสู่ปัญญานะวิปัสสนานะครับก็จะทำให้เข้าใกล้มรรคผลนิพพานมากขึ้นนะเราก็สั่งสมทั้งสวรรค์สมบัติแล้วก็นิพพานสมบัติด้วย มันเราจึงควรอย่าหวงแหนนะวันเวลาโลกมนุษย์นะครับในยุคนี้นะในการสร้างความดีสั่งสมบุญกุศลนะครับแล้วก็นับเวลาสู่สวรรค์นิพพานแม้ว่านะในยามนี้จะเห็นเศรษฐกิจตกต่ำนะเงินทองหายากข้าวยากหมากแพงนะผมก็ได้แนะนำไปคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะว่าข้อคิดในการสั่งสมบุญกุศลนะครับควรทำอย่างไรนะในยามเศรษฐกิจตกต่ำก็อ้างอิงมาจากนะครับหนังสือของท่านพระพรหมคุณาภรณ์นะครับลองไปดูคลิปก่อนหน้านี้ดูนะครับหรืออ่านจากในนี้ก็ได้นะว่าถ้าเรามีทรัพย์สมบัติเงินทองแล้วเนี่ยเราควรจะบริหารจัดการอย่างไรนะดูแลตนเองและครอบครัวนะครับ การ ทำบุญทำทานต่างๆประเภทต่างๆนะควรทำอย่างไรบำรุง สมณะพราหมณ์อย่างเงี้ยนะครับก็เป็นสิ่งที่ควรทำถ้าทรัพย์ที่เรามีแล้วมันล่อยหลอลงด้วยการทำบุญกุศลเนี่ยนะครับก็ไม่ต้องไปเสียดายนะครับแต่ว่าอย่าทำเกินตัวเกินกำลังนั่นเอง นะแต่ถ้าเกิดมันมีงอกเงยเพิ่มขึ้นมาก็ยิ่งดีนะครับก็ถือว่ายังสามารถไปทำต่อเนื่องได้เรื่อยๆนะก็เรียกว่าเป็นโชคดีนะถ้าเราสามารถสั่งสมบุญกุศลได้ต่อเนื่องนะเพราะอะไรครับเพราะว่าเราจะได้ไปอยู่ในสวรรค์ได้นานๆนะครับไม่ต้องกลับมาสู่โลกมนุษย์นะในสมัยกลียุคนั่นเอง นะยุคที่ คนเสื่อมอะนะพุทธศาสนาก็ หมดสิ้นไปนะพระอริยสงฆ์ก็หมดสิ้นไป นะครับแล้วก็มีแต่คนที่เกิดมาแล้วก็ตายเปล่าอ่ะเกิดมาแล้วก็ทำร้ายทำลายกันเหมือนสัตว์ป่า เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้จึงเหมาะสมนะเราเกิดเป็นมนุษย์ในยุคนี้ก็หวงแหนนะเวลา ในโลกมนุษย์ในยุคนี้นะในการสร้างความดีสั่งสมบุญกุศลซะแล้วก็นับเวลาสู่สวรรค์ได้เลยนะ จะเลือกชั้นไหนในสวรรค์หกชั้นเนี่ยก็เลือกเอาตามจริตนิสัยซึ่งผมก็ได้ทำคลิปอธิบายให้ฟังไปแล้วนะก่อนหน้านี้นะว่าสวรรค์มีหกชั้นเนี่ยตั้งแต่จาตุมหาราชิกาดาวดึงยามาดุสิตนะนิมมานรดี ปรนิมมิตตสวัตตีเนี่ยนะครับนะก็อยู่ที่จริตนิสัยนะของแต่ละท่านรวมถึงบุญกุศลที่ทำไปด้วยนะครับ เพราะว่าเขาถึงมีภาษาพูดนะครับว่าไปที่ชอบที่ชอบเนี่ยนะเมื่อเราลาจากโลกนี้ไปโดยเฉพาะสำคัญนะอย่าไปคิดว่าสวรรค์นี่ไม่สำคัญเพราะว่าในยาม ที่เรียกว่าปลายพุทธศาสนาเนี่ยนะเมื่อพระสัทธรรมเนี่ยอันตรธานนะครับก็คือ คำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยนะที่เป็นของแท้ของจริงเนี่ยนะค่อยๆเลือนลางหายไปเหตุผลก็เพราะว่า พระอริยสงฆ์นับตั้งแต่พระอรหันต์นะครับพระอนาคามีพระสกิทาคามีพระโสดาบันเนี่ย หมดไปแล้วนั่นเองนะก็คือไม่มีพระอริยสงฆ์หลงเหลือแล้ว ผู้ที่ได้บรรลุธรรมนะครับไปก่อนหน้านี้นะไปเป็นพระอรหันต์แล้วท่านก็นิพพานไม่เกิดแล้วนะพระอนาคามีก็ไม่กลับสู่โลกมนุษย์แล้วนะเพราะว่าท่านไปเกิดในสุทธาวาสพรหมและนิพพานที่นั่นส่วนพระโสดาบันกับพระสกิทาคามีเนี่ยเมื่อท่านเห็นถึงกลียุคนะความ ไม่เกิดประโยชน์ในการเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยนะท่านก็อธิษฐานจิตนะไป เกิดในสวรรค์ชั้นต่างๆนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงบอกว่ายุคสมัยเนี้ยโชคดีอยู่นะเราจึงควรจะต้องหวงแหนนะครับวันเวลาโลกมนุษย์ในยุคนี้ ในการสร้างในการทำความดีสั่งสมบุญกุศลนะเพื่อจะนับเวลาสู่สวรรค์นิพพาน ไม่กลับมาเกิดสู่โลกมนุษย์นะในยุคของกลียุคนะมิคสัญญียุคนั่นเองนะซึ่งผมก็ได้ ทำคลิปอธิบายให้ฟังด้วยว่าเราควรทำอย่างไรนะคือเราต้องมองให้เห็นว่าชีวิตนี้มันน้อยนัก แต่สำคัญนักนะครับให้ใช้ให้คุ้มค่า คือเราอย่ามัวแต่โทษนู่นนี่นั่นนะครับว่าสังคมเสื่อมนะไอ้นู่นไอ้นี่เสื่อม แต่ตัวเราจิตใจเราต้องอย่าเสื่อมนะตัวเราจิตใจเราต้องยังหมั่นทำบุญกุศลอยู่นะหมั่นที่จะทำทานศีลสมาธิปัญญาอยู่นะเพราะเรามองเห็นแล้วว่า ชีวิตนี้มันน้อยนักนะมนุษย์เนี่ยอยู่มากสุดก็ร้อยปีนะประมาณนี้นะครับเพราะอายุไขเนี่ยประมาณเดี๋ยวนี้แปดสิบปีก็ลาโลกไปแล้วนะ มันชีวิตนี้น้อยนักแต่สำคัญนักนะเพราะว่าเราเป็น มนุษย์แล้วเราเกิดมาพบพุทธศาสนานะซึ่งเป็นเรื่องยาก ปัจยุคนี้ถึงแม้ทุกคนจะบ่นว่าลำบากนะครับผมบอกว่ายังโชคดีอยู่มากนะครับ ฝันจงใช้เวลารีบทำกับสิ่งไหนที่ใช่นะนั่นคืออะไรครับ บุญกุศล นะทำบุญใส่บาตรนะทำบุญนะสร้างสิ่งของต่างๆที่เป็นศาสนสถานวัดวาอารามบูรณะปฏิสังขรณ์โบสถ์วิหารอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าทำสังฆทานนะครับนะดูแลภิกษุนะที่ท่านเป็นนักบวชอย่างเงี้ย นะแล้วก็ใช้เวลาให้กับอยู่ในบุญกุศลให้มากอย่าไปใช้เวลานะครับอยู่กับศัตรูนะไปมัวแต่ไปทะเลาะเบาะแว้งกันนะให้อยู่กับ กัลยาณมิตรนะมิตรแท้เนี่ยให้มากหรือเปล่าไหมถ้าเราเข้าใจแบบเนี้ย เราจะหวงแหนวันเวลาที่เราเหลือน้อยละในโลกมนุษย์อย่างผมเนี่ยปีนี้ห้าสิบกว่าละนะผมมองว่าถ้าเกิดผมอายุแปดสิบเนี่ยอายุบนโลกผมไม่ถึงสามสิบปีละ เพราะนั้นก็จงมีความสุขกับปัจจุบันวันนี้และทุกวันกับลมหายใจเข้าออกนะหากเจอทุกข์ก็ให้รีบดับทุกข์ทันทีไม่ผัดวันประกันพรุ่งคำว่าดับทุกข์ทันทีก็คือเจริญอริยมรรคมีองค์แปด แล้วก็ปล่อยวางนะให้เห็นในเรื่องของอนิจจังทุกขังอนัตตานะแล้วปล่อยวางเพื่อย่นย่อภพชาติแต่เองก็สั่งสมบุญกุศลไปด้วย ถ้าเราทำเช่นนี้เป็นแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเราลาจากโลกนี้ไปแล้วนะครับ หากชาติหน้ามีอยู่จริง เราก็จะเป็นผู้หนึ่งที่มีความทุกข์น้อย มีความสุขต่อไปและต่อไป แล้วก็อยู่ท่ามกลางกัลยาณมิตรนะครับ นั่นหมายถึงมิตรแท้ในชาติหน้านั้นอย่างแน่นอน เราก็จะเจอมิตรแท้ในสวรรค์นะ เพื่อนเราก็จะเป็นพวกเทพเทวดานะ เป็นส่วนใหญ่ เพราะเราสั่งสมความดีทำความดีร่วมกันตั้งแต่โลกมนุษย์นะครับนะ เราก็อธิษฐานจิตนะ หนีในช่วงกลียุคนะ มิคสัญญียุคเนี่ยไปเกิดในสวรรค์ชั้นต่างๆนั่นเองนะครับ ถ้าเราไม่อยากทุกข์ตลอดกาล แม้จะไปเกิดเป็นเทพเทวดาก็มีความทุกข์นะครับ พอเกิดมาแล้วก็ต้องแก่เจ็บตาย ไม่อยากทุกข์ตลอดกาลก็ทำนิโรธนิพพานให้แจ้ง ไม่ต้องเกิดอีกตลอดไป นี่คือเส้นทางสวรรค์นิพพานนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ